ตัวนี้ไปเจอกันได้ที่ อุทัยอำเภออุทัยอยุธยา
อุทัย ครับ
เนี่ยหลังรจนะเนี่ย
ครับ
อำเภออุทัย อันนี้ก็จะส่งวันจันทร์ที่15เลิกยามงามดี ครับผม
ดูมุมนี้ครับ โอ้ แถวเลย ใช้ดูครับ อันนี้ปรับได้ใช่ไหม ลองปิดให้ดูหน่อย อ๋อจะปิดตัวนู้นนะครับ ตอนนี้ปิดได้ไหม ตอนนี้ก็ปิดได้เปิดตัวนู้นก็ได้นะครับ สวัสดีครับวันนี้มา เทสระบบรถฉีดยา3ระบบครับ อู่ช่างอาร์ตครับหรือว่าอ.เจริญการช่างครับ เรามาเทสระบบกันหน่อย ยกหลัง เทสระบบกันหน่อย เดี๋ยวเรามาเทสระบบ หัวพ่นยากันหน่อยครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้กางปีกออกก็อยู่ที่ประมาณ 19 เมตรนะครับ เอาไว้สำหรับ ฉีดยานะครับนี่ช่างอาร์ต วิ่งสักสองสามรอบ แปลงเดียวนี่ เสร็จเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลองระบบให้ดูครับ ก็น่าจะพอมองเห็นกันนะครับ อันนี้เราจะใส่น้ำนะครับ เทสระบบ หัวฉีด หัวฉีดนี่หัวฉีดยานะครับนี่ นี่ครับละออง อู้ ฟุ้งเลยครับ เดี๋ยวให้ชมครับ นี่ครับ อันนี้รถใหม่นะครับ เป็นใส่น้ำมานะท่านผู้ชม ไม่เป็นอันตรายนะ ดูระบบหัวฉีด นี่ครับ กางปีกแล้ว ตีไปซะ 20 เมตรครับ ละอองแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ สามารถปรับได้นะ จะให้ออกน้อยออกมาก ยกขึ้นยกลงได้ครับ โอ้แจ๋วเลยครับ อันนี้ก็ไปตามลมครับ เป้า เป้า สไลด์ขึ้น เอียงข้างนะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวให้ชมครับ
ข้าง
ดูมุมนี้ครับ โอ้ แจ๋วเลย ใช้ดูครับ อันนี้ปรับได้ใช่ไหม ลองปิดให้ดูหน่อย อ๋อจะปิดตัวนู้นนะครับ ตอนนี้ปิดได้ไหม ตอนนี้ก็ปิดได้เปิดตัวนู้นก็ได้นะครับ อ๋อทางนู้นล่ะ อ๋อปิดได้ครับ นี่ครับ โหแจ๋วเลยครับถ้าตัวไหนที่โดนฉีดแล้วเราก็ปิดได้ครับ แจ๋วครับแจ๋ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมสเปคกันด้านในครับเดี๋ยวไปคุยกับช่างอาร์ตครับ เราเอามา test ให้ชมครับว่า ของเขานี่อย่างกับหมอกลงเลยครับ ยกขึ้นยกลงได้ครับ อ่ะ
ตัวนี้เป็นฉีดกับตัด
ครับ
ตัวนี้ฉีดตัด
สองระบบเนาะตัวนี้
ตัวนี้เป็น2ระบบ
ครับ
เครื่องจะเป็นของยันมา
ครับ
เทอร์โบในตัวนะ เครื่องแล้วก็ ปั๊มจะเป็นเบอร์20แล้วก็ส่วนอุปกรณ์สไลด์อะไรพวกนี้ เหมือนเดิมทุกคันเราแถมให้อยู่แล้วยกกาดด้วยไฮดรอลิก
ครับ
จะเป็นเอกลักษณ์
ครับ
ครับ ตัวนี้ไปเจอกันได้ที่ อุทัยอำเภออุทัยอยุธยา
อุทัย ครับ
เนี่ยหลังโรจนะเนี่ย
ครับ
อำเภออุทัย อันนี้ก็จะส่งวันจันทร์ที่15เลิกยามงามดี ครับผม
ตัวนี้ก็มีระบบไฟส่องสว่างให้2ดวงเนาะข้างหน้า
แล้วก็ข้างหลังอีก
ครับ
ข้างหน้าหมุนได้ นั่นได้ข้างในได้
ครับ ส่วน
เจ้าของเอา2พอทุกทีเราติดให้4
ตัวนี้2ระบบนี่กี่ใบตัดครับ
ตัวนี้12ครับ
12ใบตัด
12ใบตัดครับ
มีสเปคไหนบ้างใบตัด
ส่วนมากก็จะมี10กับ12 ให้เลือกเอา
ครับ ครับผม
ครับผม
ของทางอู่ก็จะเป็นมอเตอร์ปั่นเนาะ
ครับเป็นมอเตอร์ปั่นครับ
ครับ โครงสร้างเป็นสแตนเลส
สแตนเลสครับ
ทั้งหมด
304
ครับตัวเดินนี่เป็นของอะไรครับพี่
ไฮดาร์ครับ
ไฮดาร์
ครับเก่านอก
กับนอก
ครับผม
ตัวนี้มีรับประกันให้ลูกค้ายังไงครับพี่
มีพี่มีให้ตลอดเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับพี่เลยว่าปีนึงว่าประกันอะไรเงี้ยเอาไม่ใช่
ครับ
เรามีประกันให้หมดถ้า ซ่อมไม่หนักเราไปเนี่ยเราไปจัดการให้แต่ถ้าถือว่ามัน
ครับ
อย่างสมมุติ มันหนักจริงๆเราต้อง ไปถอดกลับมาทำที่อู่
ครับ
แค่นั้นเองไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องนั่นเพราะว่า มันรถน่ะ ก็เหมือนชีวิตคน ถูกไหม
ครับ
เรารักเขาแค่ไหน เขาก็ต้องรักเราแค่นั้น
เรา service ให้ตลอดนะ
นั่นแหละ service ให้ตลอดครับไปรถจะ10
ครับ
ปี20 ปีอะไรก็ถ้านี่ก็เข้าปีที่10ของผมแล้วก็รถคันเก่าผมก็ยัง service ให้
ครับ
ทุกวันนี้ ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องการ service นะ ถ้าสำหรับผมนะ
ครับ
100%ครับ ไม่ต้องมาว่าคุณไปทำอย่างนี้ แล้วก็ปีหนึ่งหมดประกันหมดอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ครับ
ผมดูแลให้
ครับ
ถ้าสมมุติจะเอายางลูกหมากหักลูกหมากแตกอันนี้ก็คือคุณก็ออกค่าใช้จ่ายในการซื้อลูกหมาก50 บาท60 บาทอะไรเงี้ยถ้าไม่เหนือบ้าผ่าแรงเราออกให้
ครับ
ครับ ในกรณีที่ว่านั่นไปนะ
ตัวนี้อะไรทางอู่มีตัวไหนบ้างครับที่ให้สามารถลูกค้าสั่งได้ เอา
สั่งได้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเนาะ
ทุกชิ้น
ทุกชิ้นเนาะ
ที่พี่ทำเองหมด
ครับ
ครับ อย่างชุดใบตัดเนี้ยจะเอาไปใส่รถยี่ห้ออื่นอะไรเราทำได้
ครับ
ขอให้บอกรถให้ตรงรุ่นอย่ามาปิดบัง
ครับ
เพราะว่ามันวางสเปคไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดการผิดพลาด
ครับ
พอเอาไปใส่ไม่ได้ก็จะมาด่าเรา บอกให้ตรงรุ่น
ครับ
ไม่ต้องกลัว อู่ไหนก็ได้อู่ไหนก็ช่างของผมทำใส่ได้
ครับ ใส่ได้หมดนะ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นมิเนียมเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราจะใช้วินปีเนียม
ครับ ก็จะ
วินปีเนียม
ไล่เบาไปนิดนึงครับ
ปีเนียมครับของ TH
ตัวลูกปืนส่วนต่างๆนี่ใช้เป็นของอะไรพี่
ก็ส่วนมากก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเอาแต่ถ้าเป็น step ของอู่ก็จะเป็น FY หรืออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแต่ว่าที่ไหนมันเอาได้ง่ายกว่ากัน มันลูกปืนมันใช้เหมือนกันแหละแต่ทีนี้ว่าอยู่ที่คนแหละอาจจะระบีไม่อัด
ครับ
ครับ
ตัวนี้แล้วก็ถังอธิบายให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ ว่ามีสอง
ครับ
step
อ๋อมีสองอย่างถ้าเป็นถังพลาสติก
ครับ
ถังพลาสติกก็จะเป็นเหลี่ยมแต่ถ้าเป็นถังกลมก็จะเป็นอย่างที่คุ้นๆกันวัยรุ่นถังกลมจะเป็นสแตนเลส
ครับ อ่า ครับเลดเงาเนาะ
ครับ เลสเงาแต่อันนี้ลูกค้าว่าเน้นเบาหน่อยนะช่างแล้วก็ถ้าไม่ได้ถ้าจะไปตัดอย่างเดียวเพื่อผมได้ถอดถังลงง่ายๆอ่ะก็จัดให้เป็นถังพลาสติก
ครับ
ครับมีสองอย่างสองอย่าง
ครับ
แล้วก็ถังพลาสติกอะใครเอาถังพลาสติกก็คือราคามันก็จะลงมาหน่อยถ้าถังเหล็กก็ราคาเดิม
ถ้าหว่านใช้ถังเดียวกันได้ไหมครับ
ต้องเป็นถังเลสครับ
อ๋อต้อง
ถ้าหว่านเป็นถังเลสเพราะถังพลาสติกเราเจาะตุ่มไม่ได้
ครับ อ่า ครับ
ถ้าเป็นตัวหว่านยังไงก็ต้องบังคับให้เป็นถังกลม
ครับผม
ถังเลส
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ รถฉีด
เริ่มต้นฉีดไออย่างเดียวฉีดอย่างเดียวตัดอย่างเดียวอยู่ที่450,000
450,000ครับ
ครับ450,000ขึ้นไป
ครับ
ยัน600,000ครับ
ถังบรรจุ
ถังบรรจุได้300ครับ
300 ลิตร
ครับ300 ลิตรก็ประมาณ13 ไร่
ครับ อืม แจ๋วเลยครับ พวกไอ้ล้อนำนี่ก็มีให้ลูกค้าเนาะถ้า
ใช่ใช่มีครับเป็นของเราเอง ล้อนำก็คือสั่งได้เลย
ครับ
ใส่ได้ทุกอู่เหมือนกันถ้าใครจะไปใส่แข็งๆหนาๆอย่างนี้นะ
ครับ ล้อนำนี่หน้าหลังก็เท่ากันเนาะ
เท่ากันครับ
เท่ากันนะครับท่านผู้ชม
เท่ากัน
แตกต่างแค่สีนะครับ สีตามสั่งนะครับ ช่างอาร์ตจัดให้นะครับ
ครับสีตามสั่งเลย
ราคานี้ ไม่รวมไม่บวกเพิ่มเนาะคิดทำสีเนี่ย
อ๋อไม่ครับขอให้บอกอย่างเดียว
ครับ
เราเป็นคนชอบอยู่แล้ว
ครับผม
เราเป็นคนชอบเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ขอให้บอกเราว่าอยากได้สีอะไรแค่นั้นเอง
ครับผม
ไม่ยากไม่ยาก
ชุดปั๊มกันหน่อยครับ
ตัวนี้ก็เป็นปั๊มฉีดยาทั่วไปอย่างที่ทุกอู่ใช้กัน
ครับ
ครับ จะเป็นทั่วไปที่ทุกอู่ใช้กันเลย คือพวกนี้ก็จะเป็นวาล์วแต่ละตัว
ครับ
ที่ปิดเปิดล็อกเอา
ครับผม
ฉีดหลังฉีดหลังฉีดข้าง ฉีดซ้ายฉีดขวา
ครับ
มีหมด แล้วนี่ก็จะเป็นปั๊มตัวเดินมา คำสั่งมาไฮดัส
ครับ
ครับอันนี้ลูกค้าที่บ้านมีรถเกี่ยวอยากได้นิ่มๆก็ต้องเป็นเบอร์20
เบอร์ 20 เลยเนาะ
โอเคใช่
ครับ หรือว่า
มันจะมีเบอร์20 18 16สั่งได้
ครับ
เหมือนกันไอ้พวกนั้นไอ้เบอร์ต่ำๆก็ราคาก็ลดลงไป
ครับผม
ลดหย่อนกันไป ของผมเนี่ยเน้นเป็นเครื่องยันมา เครื่องยันมาจะเป็นเทอร์โบ ครับ แล้วก็
ชุด
พวกโซ่พวกอะไรก็เลือกกันเอาเลือกใช้กันเอามีหลายยี่ห้อ ครับแล้วก็กอง ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือถังน้ำมันดีเซลอยู่ข้างบน
ครับ
นี่ จะไม่ใช้ปั๊มติ๊ก จะไม่ใช้ปั๊มติ๊กก็คือจะอยู่ข้างบน
ครับ
เนี่ยเห็นถังบนก็คืออเจริญละ
ครับผม
กับวัยรุ่นถังกลมอย่างที่เขาพูดกัน
ครับ ส่วนหม้อน้ำหม้อออยก็จะอยู่ด้านหลังเนาะ
จะอยู่ด้านหลังครับจะอยู่ด้านหลัง
ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ
หม้อน้ำหม้อออยช่องจะใหญ่
ครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองอากาศ
ครับ กรองอากาศ
ครับผม
ที่ออกมาจากเทอร์โบออกมา
ครับ
ครับ เอานะไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็น ส่วนเล็กๆน้อยๆ
ตัวนี้ก็เป็นไอ้กาดเนาะ
ครับกาดแบกข้าวมา
ใส่ข้าว
แบกข้าวไป
ตัวนี้ก็พิเศษเนาะ จะมีหัวฉีดอยู่ด้านหลัง
อ๋อใช่นี่มันก็ถือว่ามันไม่พิเศษนะเพราะว่าตั้งแต่รถคันแรกที่พี่สร้างมาเลยที่เมื่อตอน9 ปีที่แล้วก็คือออกขวดนี้เลย
ครับ
พี่สร้างมางี้เลยเพราะว่าแต่ก่อนนั้นพี่ใช้เองพี่รู้ว่าพอแหวกไปเนี่ย พวกเพี้ยพวกอะไรถ้าเราไปฉีดอ่ะมันจะบินขึ้นตามนี้เลย
ครับ
ตามร่องที่เรานี่เลยเราก็เลยต้องกดลงไป
ครับ
แล้วเวลาคุมเลนอ่ะ คุมเลนไปเนี่ยข้างหน้ามันฉีดไปอย่างเดียวมันฉีดได้เฉพาะข้างหน้าแต่ว่าเนื้อดินมันขาดอ่ะตรงรอยแท็กเราอ่ะเราก็เลยต้องเปิดตัวนี้มาให้มัน ย่ามได้ไม่ขึ้น
ครับ
อันนี้โอ้โหนานแต่แล้ว
ครับ
ก็คือไม่ใหม่
ครับผม ตัวนี้เป็นปั๊มอะไรครับเนี่ย
อ๋อตัวนั้นจะเป็นปั๊มขับเคลื่อนใบตัดครับ
อ๋อไปตัวนู้นนะครับ
ครับ
ข้างหน้า สไตล์ ท่อของทางอู่นะครับ สวยๆครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ช่างอาร์ตอ.เจริญการช่างนะครับ ช่างอาร์ตฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
089ครับ9820471ช่างอาร์ตครับหรือว่าเข้าID Line ก็เบอร์โทรเลยแล้วก็ Facebook ก็พงศิริเกิดภาคี
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ